สวัสดีครับผมเรนเจอร์คุณก็อยู่กับผมในเกม เทเลเนอร์ เถื่อนเซิร์ฟเวอร์ VIP อยู่กับแขกรับเชิญของผมคือคุณ ดี เค พี นะครับ ดี เค พี อยู่ไหมครับ
อย่าแค่
ขอเสียงหน่อยครับ
โอ้ย อะไร
นี่ครับคือแขกรับเชิญผมครับ
โอ้ ย
ดี เค พี นะโอ้โห แหลกๆไปนิดนะครับ ขอโทษด้วย โอเคครับไปแล้วครับหนึ่งศพครับไม่ไม่ต้องห่วงครับชนไปเลยครับเขาไม่เครียดหรอกครับ คุณ ดี เค พี ครับอยู่ไหมครับ ไม่น่าปล่อยตอนนี้เลย
อะไรแซ่
คุณได้ยินเสียงผมไหมครับ
ได้ยินดีใช่ไหมโอ้ยอย่า ไม่เอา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 
ถังมันจะไปไหนเนี่ย เอาไว้ไปหนึ่งครับผมเอาไอ้หานี่มันอยู่บนหัวกูเหรอ ดันนะ โอ้ยฝนก็ตกอีกแหลกนิดนึง แต่ไม่เป็นไรครับเราเป็นเกมเมอร์ที่ดีฮะเราไม่ต้องสนใจครับ คลิปหน้าจะอัดเกมซูเปอร์สตาร์กันนะครับ คอยฟังผมหอนแล้วกันนะ จะไปไหนพี่จ๋า ดี เค พี ครับ รอผมด้วยได้ไหมครับ <laughs> ตายครับไม่เหลือ <laughs> อ่อนมากครับอ่อนมากเลย
แหลกสักอะ แหลก โทษโทษโทษแหลกแหลกแหลก
<laughs> คุณเอาอะไรเนี่ยคุณเอานี้มาเล่นทำไมอ่ะ
ตอนนี้กำลัง ไปปะล่ะ
<laughs> ใหม่ก็ได้ครับ <laughs> เมื่อคุณ ดี เค พี จะหลุดนะครับมันก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เอาไปเจอกันคลิปหน้าในเกม Super Star นะครับ
เออแล้วในนั้นต้องมีผมครับผมผมจะร้องไอ้แจ
โอเคครับ คุณก็จะรอใช่ไหมครับ
ที่นี่
ได้เลยครับ
ครับ
อย่าลืมกด subscribe ด้วยกันนะครับ กดไลค์กันเยอะๆ บ๊ายบาย